โอ้ยว่าสิเอาไปขาย
หน้าเรา
ว่าสิเอาไปขายเพราะยมันคนขึ้นเราก่อนสับ
ขายมันได้
มันได้อาศัยได้
หยังขายท่านได้บ่เมื่อใดสิขายได้ ตั้งใจว่ามาบ้านว่าสิมาขายข้าวพ่อใหญ่หมานนี่นี่
มันเป็นราคาอยู่
โอ้เขาให้เป็นราคาว่าซั่นพี่น้อง พ่อใหญ่หมานได้ยักสอบปีนี่
สองร้อย สองร้อยนี่ละ
ฮะ
สองร้อย
ปาดติโท สองร้อย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมอุ้มลี่พี่นั่นครับผมรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับผม บรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องครับ เมื่อนี้นะครับขนเข่าขึ้นเล่าครับพี่น้องครับ ขนเข่าขึ้นเล่าได้พี่น้อง โอ้แดดออกแล้ว โอ้มันเศร้าหนาวแห้งครับพี่น้อง โอ้จนตันดังหนาว เนี่ย
นี่มันไปถ่ายเป็ดกา
พ่อใหญ่มัน
ถ่ายเป็ดกาลงเฟซดีกว่า
ขนเข่าขึ้นเล่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เอาที่ไหนอยู่ข้างในไม่ได้เอามาอยู่นี่นะครับ
โอ้ยว่าสิเอาไปขาย
หน้าเรา
ว่าสิเอาไปขายเพราะยมันขนขึ้นเราก่อนสับ
ขายมันได้
มันได้อาศัยได้
หยังขายท่านได้บ่เมื่อใดสิขายได้ ตั้งใจว่ามาบ้านว่าสิมาขายข้าวพ่อใหญ่หมานนี่นี่
มันเป็นราคาอยู่
โอ้เขาให้เป็นราคาว่าซั่นพี่น้อง พ่อใหญ่หมานได้ยักสอบปีนี่
สองร้อย สองร้อยนี่ละ
ฮะ
สองร้อย
ปาดติโท สองร้อยสองร้อยสอบครับพี่น้อง มันสมเสือพ่อใหญ่หมานนี่ นี่สมุนมาค้นขึ้นเหล่าครับพี่น้อง
เออ
เอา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  <coughs> อย่าสีอ่อนอย่าสีอ่อนแห้ง แข็งแรงเขาไว้ <laughs> อ่าพี่น้อง ขนขึ้นซ้ายกันครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ สมุนเนาะ แก้ว มาทานครับพี่น้อง
อาถุงมาแนว
ถุงไปใส่หยัง
ใส่เงินเงินดีนะ
<coughs> เขา
พูดอ่ะ
โอ้ถึงเงินหลายเนาะ
เนี่ย
<coughs> นี่เขาพี่น้อง
นี่เราก็เอิ้นเขา
เศร้าๆกินของหวานย่ำเศร้าครับพี่น้อง อืม นี่คือผู้เข้าสอบ
อันนี้ สองเที่ยวข้าวเหนียว แม่นบ่แล้ววะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ไม่ค่อยสำบายครับพี่น้องเป็นหวัด แห้งมาถืออากาศเย็นๆยโสธรหนาวครับพี่น้อง
หิมะตกมื้ออื่น
นะ อ๋อ แบกแบกแบก เดี๋ยวไปซื้อเนื้อมาซอยมามามาซอยจุ ครับผม
มันขึ้นแยกกันหลายไปเลย
เดินทางมาถึงเครื่องทางครับพี่น้อง
แยกกัน
แบกข้าวเหนียวขึ้นประมาณเก้าสิบสอบ
ไผไผเป็นไผบันไผเป็น
ยายอ๋อจะเฮ็ดหยัง
จ่า
จะเฮ็ดหยังกิน
แต่ตายนี่โอนผ่านแอปอย่างเดียว
อ๋อ
เหลือเอ็ม
เขากินปั่นสองปั่นก็เกลียดเลยเขาที่ทอดไข่ก็ได้
นี่พี่น้อง ได้เนื้อมาเหมือน แม่ไปซื้อมาเหมือนกันนี่ครับ พอดี
ฮะ
แบกขึ้นไป ข้าวเหนียวหั่นเก้าสิบสอบครับพี่น้องครับไปเบิดแล้วบ่ไร
แค่ยกไปผู้ใดดิเนี่ยบานี้กาเป็นคือ
บ่ค่อยได้แบก บ่ได้บ่ค่อยได้ใส่กำลังหลายครับพี่น้อง
กาละร้อยกาละร้อย
แบกพ่อหมู
เออห้ามึง
อยากให้ทายนำ
เอาไว้ให้ไก่ให้กา
ได้แต่จะคว้างเว้ย
ก็ว่าขึ้นมาแล้ว
โอเคครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจ
เรียบร้อย
คนเข่าขึ้นเหล้า
นี่นี่สอบนี่
ข้างล่างพร้อมครับเออเดี๋ยวผมยกขึ้นให้ดอกสัน
เออ
เป็นไงพี่น้อง เต็มเหล้าอัดยัด
เตรียมรออันยัด
โอ้คนยังหมานหมานสมซื้อครับปีนี้
ตอนนี้แบกกลับ
ยิ้มเปื่อยเปื่อยแล้วปีนี้
นี่บ่ แบกกลับแบกกลับ
เอาอย่างในที่แรก
แบกกลับเขาคั่ว
อันไหนแบกกลับนี่บ่ครับ
นี่เออบอกเขามาเอา
แล้วผมยกไปสอบนึงก็ได้ เออยังเอิ่นเข้ามานำ โอ้เต็มเราอัดยัดครับ
เตรียมอันยัด
ที่แรกว่าสิเด็กขายออกพร้อมจ่ายค่าสี คือสิบ่ได้ขายดอก
พอดีถึงเลขก่อน
ถึกเลขก่อนครับพี่น้อง ถึกเลขกับพ่อพ่ออัน พ่อพ่อค่าเกี่ยวเขา เออ ถึกเลขก่อนที่แรกว่าสิขายออกค่าเกี่ยวเขานะครับ อืม ของกับโอ้บ่ได้ขายดอกพ่อยหมัน บ่ไหวบ่ไหวบ่มาดำซอยว่าซั่นพ่อยหมันว่า <laughs> เอาพี่น้อง เอาเดี๋ยวขนไอ้ เข่าไปไว้เราเอ้ยไปไปไว้คั่วก่อนนะครับผม ตัวนี้เอาไปสีก่อนนะครับผมเขาไหม้ครับพี่น้อง ใครอยากกินเขาไหม้ก็ทักมาเด้อนะครับผม บ่ได้ขึ้นลงสีง่ายดอกครับพี่น้องเพราะว่าเขาว่าเป็นราคาช่วงนี้นะครับผมเศรษฐกิจบ่ดียังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวพาไปกินข้าวครับผมวันที่นี้ ยายออกกะสิเฮ็ดอันเฮ็ดอันนั้นแล้วแล้วเฮ็ดไอ้เอียงก็ เฮ็ดเนื้อนะครับผมได้เนื้องัวมาสันตัวนะครับ
ลาบ
กินข้าวนำกันอืมเฮ็ดลาบยโสตัว
เพื่อนเรียบร้อยแล้วครับมาครับหลังหัวครับมาครับ
เอามาพี่น้องมาที่นี่
อ่านซึ่งตัว
ครับ
อ่ะปลาเท่าปลาเท่าพี่น้องเนาะ
อาหาร อาหารสิงโตบ่
เนาะพี่น้องเนาะ
จะได้ไหมครับ
อ่าขี่
เอาขึ้นครับ
อันนี้เป็นออเดอร์ไปซื้อดอกครับ
เอาอยู่นี่แหละครับของอยู่นี่แหละอยู่ในบ้านนะครับ
เดี๋ยวเพิ่น กำลังลาบอยู่ยายออกกำลังลาบ
ก็บ่ไปกล้องมึงเป็ดเนาะ
มาครับอาจารย์
ว่าว่ามันนั่นว่านั่นไอ้อีด
นั่นสิแตกแดกตับ
ที่แตกแตกตับใช่ปะมาเบิ่งกันนะ
เออ
ถ้ามันคือคือเพิ่น
เขาก็ต้องคุยเป็นตาแสบตัวมาฮะ
signature หรือเปล่าเนี่ย
บ่ขมหรอก
อืม
บ่ขมบ่ขมสดบีสดบี
อืม ตะกี้ข่อยเอาใส่ขวดนมดูดพุ่น
Signature
แต่ข่อยเป็นเด็กหน่อย
สดบีสดบีสดบี
บีน
ตู้เย็นนี่นะคือเอาขวดหน่อยมาเดี๋ยวนี้
อื
โอ้เอาละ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 คือบ่ตำเจียก็หัวใส่นะฮะ
ม
มันขมคนละขม
เอ้ย บีบอมบ่เบิดขวดเลยป่ะ
ปุ่นจนเป็นฟองฟุดปัดฟุดปัดขึ้นเลย
อืมของแท้น่าจะรวย
บีแท้นะมักจะบีแท้เลยนะ
อืม
รถบีแท้ใส่หลายมันเสียบเด้
อันนี้เป็นออเดิร์ฟครับพี่น้อง
อ้าว
เดี๋ยวเพิ่นลาบแห้งสีคักกว่านี้
เออ
เดี๋ยวพากิน
บีแท้ต้องสูงว่า
ตายแล้วผู้เบิ่งน้ำลายไหลรดๆแล้ว
อืม
อยู่แล้ว
เอ้พ่อดิ
อยู่แล้ว ลาบเนื้อสูตรยายอ๋อปานนี้นี่ลาบยโสครับพี่น้อง อันนี้ยายอ๋อแซ่เพียแล้ว เรียบร้อย
แก่เพี้ย
มาเด้อมาจูน้ำกันได้อพี่น้อง มาจูน้ำกันพี่น้องมาจูน้ำกัน
<laughs> อาฐานมาฐาน
มาตรฐานบ่
เออ
จักเบาเท้าจักลำหนูพี่บาดนี่เอา
บ่เอาดอกเนาะเงินค่าเกี่ยวเขาเนาะ
อย่าว่าจังซั่น
<laughs>
พอดีถือเหล็กก็พอต้องเอาดอกถือเหล็กอยู่
โอ้ยเขาเต็มเหล่าโยยกไปขายก็ได้ดอกเนาะ
อุ่นใจแล้วอุ่นใจแล้ว
<laughs> เอาเต็มเหล่าอยู่เว้ย
บ่มีข้าวสดหลายนะมีแต่ข้าวปั้น
<laughs> อ๋อโอ้ยยิ้มเปื่อยๆเด้ว่าคันคันได้ยินว่าสิเอาเงินมาให้จักสิเอาให้อีหลีบ่ได้พี่น้อง
มานะครับมากินลาบยโสเด้อลาบงัว
อืม
บอก
ลาบยโสสูตรพญามาร
เฮ็ดแบบแซ่บเลย แบบแซ่บเลย
แบบแซ่บแบบแซ่บพี่น้องต้องไป
อ่า
สบายดี
ครับยังไงก็บาวเท้าเด้อ
บ่เท่า มันหรือบ่คือบ่เท่าหรอกนะ
โอ้วันวันนี้หมอนี่เนาะ
เออว้ายติดบาวเท้าเลยว่าก็ได้
มาเด้อมันมากินข้าว
เออ เขาเขาขึ้นเล่า
ลาบยโสครับพี่น้อง
เขาขึ้นเหล้า ลาบยโสมื้อนี้
เป็นยังไง
อ่า
มึงจะชื่อ
เออ
แบบแซ่บเลย
ของแท้ออริจินอล
เดี๋ยวแจกก็บาวเท้านะครับครับยังไงโอ้โหจังหวะกันนะ
ผมแปลใจเลย
เอ้ยยัง
พูดแล้ว
ผมตายบ่เรื่อง
ผมเดาฟ้าเปลี่ยน
เออ
บ่ลาบยโสอะ ลาบบ่ขมมันลาบยโส
อืม เรายังติดมีแกนอยู่เลยอย่างนั้นเด้อ
เนี่ย ว่ามันเข้าแขนมากเลย
ก้อยละเอียด
แซ่บอยู่ดิ
อืม
น่าพี่น้อง
แซ่บความ
แซ่บอยู่ครับ
เออ
ตะกี้ไอ้ปิ้นนั่นเราขายหลาบเนาะ
หากินยากเลย
ข่อยมีแต่สั่งเมนูนี่ก็มาลาดไส้อม
ยาก
แม่นอยู่
ไส้อมที่ตายนี่ก็ยอดเมนูนี่แหละสู้ขา
ผมตายบ่เรื่องเนี่ยลาบยโสน่ะ
จะขี่เรือนี่จะสำบายเลยนี่
อืม
มีผักไผ่บ่
นั่งนั่งซื่อๆ
มีผักไผ่
อืม
เนื้อผ้ามันไทย
พาม
โอ้มันไปเองมัน
เล่นง่ายมันเล่นง่ายบวชเนี่ย
ได้ เรื่องโอ้มัน
เออ มันต้องเอาตั้งสิจ้ะ
มื้อนี้โอ้โอ้เสาลงหลุมโอ้เขาขึ้นเหล้าเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ต้องว่าเป็นยังไง
อย่าเปิดอย่าเปิด
ลุงพ้นเรา
มื้อนี้เขาขึ้นเหล้า
อู้ลมแห้ง
เลยลูกหลานมาซอย
เนาะพี่น้องเนาะมือนี่เนาะ
เออบ่บ่บ่ได้หาเด้
น้องเนาะ
ไอ้น้องก็ยินข่าวเขาเจ้ามาถึงน่ะเว้าก่อนเนาะ
ๆ <laughs> เอาพี่น้อง
โคตรสุก
มากินข้าวครับผม <laughs>
อืม
กินข้าวแล้ว
อืม
ก็สิไปทางอื่นต่อนะครับผมสำหรับอุ้มลี่นะครับ
สู่งานต่อ สู่งานต่อ
ครับ
สิไปเกี่ยวเขา
เอาไว้ซ้ำนี่ซะเนาะนะครับผมสำหรับ
เอา
เอาจะเฝ้า
คลิปนี้นะครับผม
เออ
คลิปนี้มัน
<laughs> จังพอกันไหมนะครับผมพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศ
ลาบยโสเลย
ยโสธร
บ่ได้พ้อดนนี่พี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลนะครับผมนี่เข้าขึ้นเล่านะครับ ผู้อยู่กรุงเทพก็ถ้าเฮ็ดแต่งานบ่ได้บ่ได้บรรยากาศทางบ้านคือจังจั่งซี้เด้พี่น้องเนาะนะครับ
อืม ตัวมาถึงมืออยู่ แล้วมาช้าก็นี่เสียดายเออ
เออ เสียดาย
เออ
เสียดายเด้ลูกบ่ได้มาซอยหั้นแหล้ว
ไม่ปล่อยกูตายผู้เดียว
<laughs> ผมนี่ยังเสียดายครับพี่น้อง ผมนี่เสียดาย
อืม
เสียดายบ่ได้ขายข้าวนะคันมาทันมื้อเกี่ยวนั่นได้ขายเลยนะครับ
ไว้ไว้ขายไว้ขายบ่ได้มาเกี่ยวซอยไว้ขายเลยครับ
<laughs> ดำก็บ่ได้ดำซอยแล้ววะ
อืมไว้ขายเลยครับ
เออเอาเท่านี้ละพี่น้องนะครับเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมอุ้มลี่สวัสดีครับ บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอา
<laughs>
โอเคแล้ว